สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะครับมา เล่น Free Fire นะครับ วันนี้มีสร้างห้องแจกนะทุกคน ขอร้องนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำตามกติกาพี่ด้วยนะ ขอร้องละอันนี้ขอร้องเลยนะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะตอนนี้ครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ให้หน่อยนะครับ กดไลค์ให้หน่อย วันนี้มีแจกเพชรแล้วก็มีแจกบัตรการีน่าหนึ่งหมื่นเพชรนะฮะ บัตรการีน่าจำนวนหนึ่งพันบาทนะครับนะ ได้หนึ่งหมื่นเพชรเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ สิบสามคนดูที่เข้ามาณตอนนี้นะครับนะ นี่ครับ ใครอยากได้ของในเกมเดี๋ยวพี่จะพาไปช็อปนะครับ วันนี้พี่มีให้เลือกอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีสิบสามคนนะ เข้ามาแล้วตอนนี้ขอคอมเมนต์เลขหน่อย พูดคุยกันได้นะฮะ คนดูกี่คนละทันไหมฮะ ท่านครับท่าน ใครอยากได้คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาเลยครับ ใครอยากได้คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในเกมมาเลย สวัสดี สามสิบเอ็ด คนดูนะครับ ทุกคน ทุกคนครับ ใครอยู่ สามสิบ คนนี้ ทุกคนฟังผมนะครับ ห้ามออกไปไหนนะ วันนี้พี่มีแจกทุกคน ย้ำว่าพี่มีแจกทุกคนครับ สามสิบเอ็ด คนนี้นะครับผม ผมให้คนละ ห้าสิบ การีน่าเลย แต่ทุกคนห้ามออกครับ เป็นการแจกเยียวยาโควิดนะครับ <laughs> โควิดที่แบบไม่มีคนมาดูนะ ใครที่แบบอยากได้คอมยูดีมาเลย เดี๋ยวพี่จะเติมสดๆให้ดูเลย สามสิบเอ็ด คนนี้ต้องมีกติกาแค่ไม่ออกไปก็พอนะครับ ให้ดูสตรีมผมจนจบ นะครับ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาเลยครับ สวัสดี ยี่สิบเจ็ด คนดูนะครับ วันนี้ใครอยากเล่นกับผมนะครับ เข้ามาเลยนะครับ เออ อืม ใช่ใช่เป็นในเกมป่ะ เนี่ย ทุกคนอยากได้อันไหนกันนะ บอกมาเลยเนี่ย พี่แจกเนี่ย ชุดกระต่ายบันนี่นะ นี่ บันนี่ อะไรพวกเนี้ย พี่แจกหนึ่งรางวัลนะครับ เร็วด่วนๆเลยเนี่ย อยากได้ชุดอะไรกันในเกมเนี่ย นี่ทุกคน อะไรเนี่ย ทุกคนอะไรเนี่ย มันชื่อว่าอะไรนะ ชุดที่มันแร่ๆ บับเบิ้ล บับเบิ้ลบีใช่ไหม เนี่ย เนี่ย ทำไมคนดูมันหายไปกันนะ ไม่เข้าใจเลย เหลือยี่สิบสี่คนแล้วเนี่ย เนี่ย เซตบับเบิ้ลบูมนะครับ ใครอยากได้ ทุกคนครับ ใครอยากได้เพชร คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาเลย คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มารัวๆเลย แล้วก็แชร์ กดแชร์ไปยังหน้า Facebook แชร์ลงกลุ่ม อ่า คนละห้าแชร์นะครับ แชร์ลงกลุ่ม Free Fire นะครับ แล้วบอกให้เขาเข้ามาดูนะครับ เออ แล้วก็ อยากได้ของอะไรในเกมบอกพี่มาเลย เดี๋ยวพี่จะแจกให้หนึ่งรางวัลครับ นี่ไม่รู้เหมือนกัน พี่ไม่ค่อยได้เล่น Free Fire เท่าไหร่นะ ส่วนมากก็ <laughs> แต่ใครที่อยากพี่แค่แจกของอย่างเดียว พี่แจกเป็นอย่างเดียวทุกคน <laughs> พี่แจกอย่างเดียวครับ ไม่อยากพูดเยอะนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ใครอยากได้อะไร คอมเมนต์บอกเลย กดแชร์คนดูมาสักห้าสิบคนก่อน เดี๋ยวขอคนดูสักห้าสิบคน เดี๋ยวพี่จะแจกให้เลย หนึ่งรางวัลนะ เป็นบัตรการีน่าขึ้นจอนะฮะนะ โอ้โห แม่งคนแอดมาเยอะมากทุกคน <laughs> รับให้หมดครับ ตอนนี้ใครแอดผมมาผมรับหมดนะครับ ตอนนี้ จนเน็ตเป็นกำลังใจได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคน ใครอยาก ใครอยากได้บ้าง ใครมี ใครอยากได้เบ็ดการีน่า บัตรเบ็ดวะเบ็ด <laughs> ทุกครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ใครกดแชร์ให้คนดูมาเยอะๆ วันนี้พี่มีแจกให้เลย ทุกคนที่อยู่ใน stream ตอนนี้นะครับ พี่มีแจกให้ แค่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาก็พอครับ แล้วก็ใคร ใครมีบัตรสร้างห้องนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ มีแจกบัตรอารีนา แล้วก็วันนี้นะถ้าคนดูมาสักเลยเยอะนะครับ สักหนึ่งร้อยคนขึ้นเนี่ย จะมีการสร้างห้องแจกด้วยนะครับ สร้างห้องแจกคือว่าเดี๋ยวผมจะมีสร้างห้อง ใครเป็นคนสร้างห้องได้รับบัตรการีน่าฟรีๆยี่สิบบัตรการีน่านะครับ แล้วก็ใครชนะได้รับหนึ่งร้อยเพชร เอ้ยสามร้อยเพชรไปเลย ใครที่ชนะนะ ขอคนที่แบบอยากเล่นกับผมจริงๆนะ ขอคนที่อยากเล่นร่วมกิจกรรมกับผมจริงๆ วันนี้พี่จะไม่พูดอะไรมากนะครับ ขอแค่คนดูมาก็พอนะครับ วันนี้นะ อืม นี่ เนี่ยคนดูเริ่มมาแล้ว ถ้าใครช่วยความร่วมมือกันนะ โอเค อยากได้ความร่วมมือ โอเค น้องคนนี้นะ น้อง ที โอ จี ที วี เดี๋ยวพี่จะเติมเพชรให้นะครับ เนี่ย ที่ใครที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาเนี่ย เดี๋ยวพี่แจกให้เลย เดี๋ยวเติมเพชรอัตโนมัติให้เลยนะครับ ขอแค่ทุกคนกดแชร์ลงห้ากลุ่มนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งออกไปไหนนะฮะ เออ เดี๋ยวผมขอเล่นสักหนึ่งตาก่อนเนาะ เดี๋ยวขอคนดูสักห้าสิบคน เดี๋ยวพี่จะสร้างห้อง แล้วก็แจกบัตรการีน่าหนึ่งบัตรก่อนนะ เป็นบัตรการีน่าห้าสิบ ห้าสิบบาทนะ ได้ประมาณ เฮ้ย เอา เอาหนึ่งร้อยบาทไปเลยครับ เดี๋ยวถ้าใครคนดูมาเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะครับ มีการสร้างห้องแจกนะครับ <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะครับ พี่มีแจกบัตรการีน่าเนาะ ใครที่อยู่กับพี่จนจบ stream นะครับ แล้วก็ใครที่กดแชร์มานะครับ อ่ะ ใครที่กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูแล้วให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาด้วยนะว่า มาจากแชร์ครับ มาจากแชร์ครับ อย่างนี้นะครับ ใครยังไม่กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ผมก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ โอเค นี่น้องทุกคนอยากได้ชุดเอลสีดำ โอเค เดี๋ยวพี่จัดให้เลย ก็แค่ทุกคนกดแชร์ก็พอครับ พี่ไม่ได้ยากเลย แค่ร่วมกิจกรรมง่ายๆครับ กดแชร์ลงห้ากลุ่ม Facebook แล้วก็เรียกเพื่อนๆมาดูแค่นี้ครับผม แล้วก็ใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์บอกมาเลยครับ พี่แจกแบบสุดๆเลย วันนี้พี่เตรียมงบมาเยอะอยู่นะครับนะ อ่า มีแจกบัตรการีน่าด้วยนะครับ สวัสดี ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ขอแบบเปลี่ยนชื่อ โอเคครับ ได้ครับ อ่า ขอแบบเปลี่ยนชื่อเติมให้หน่อยครับพี่ ได้ครับ ทุกคนแค่ แค่กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ ยู ดี มาแค่นี้แหละครับ กดแชร์ลงกลุ่ม Free Fire นะครับ ใครมีกลุ่ม ซี จี จี กลุ่มอะไรพวกนี้ก็ อ่า กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ อ่ะ วันนี้พี่จะมาเล่นเล่นลองเล่นคนเดียวก่อนนะฮะ ถ้าใครกดแชร์แล้วนะครับ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาด้วยนะครับ ขอคนดูสัก สี่สิบ คนขึ้นก่อน เดี๋ยววันนี้พี่มีแจกบัตรการีน่าเลย ใคร ใครอยากได้บัตรการีน่าก็ทำตามกติกาพี่ซับนิดเดียวว่าไม่ได้ยากเลย <laughs> ไม่ได้ยากครับ ไม่ยากนะ คนดู ยี่สิบสาม คนดูลดลงไปไหนไม่รู้อะ ผมไม่เข้าใจคนดู พี่อยากแจกมากเลยนะทุกคน ขอร้องนะ ช่วยกันกดแชร์พี่ด้วยนะครับ <laughs> พี่มีแจกบัตรการีน่าด้วยนะฮะ นี่ อืม ไอคนที่มันคอมเมนต์อยู่ดีมาเนี่ย มัน มันแชร์กันยังครับ ผมไม่เข้าใจนะ คนแชร์ คนแชร์ เอ้ย อ้าว ไปไหนหนู อ๋อ <laughs> สวัสดี ยี่สิบสาม คนดูนะครับ โอ้โห คนเจอคนอีกแล้วครับทุกคน ไปไหนอะหนู สวัสดีทุกคนครับ โอ้โห คนดู คนดูหายเร็วมากอะ คนติดตามตั้ง หกพัน เจ็ดพัน คน คนดูแบบโคตรน้อยเลยนะทุกคน ผมเสียใจนะเว้ยเพื่อน โอเค ถ้าทุกคนคอมเมนต์อยู่ดีมาแล้วทุกคน คนดูมันไม่ขึ้นนะ ผม ผมก็ไม่อยากเกกนะ พี่บอกว่าพี่เต็มงบมาเยอะนะครับวันนี้ เต็มงบมา หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะมาแจกเนี่ย เดี๋ยววันนี้มีแจกโค้ด Free Fire ด้วยครับ วันนี้มีแจกโค้ด Free Fire ด้วย เป็นโค้ดกระเป๋านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าโค้ดมีจริงไหม โอเค สวัสดี ยี่สิบแปด คนดูนะครับ วันนี้นะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเอากันไปไหนนะ ใครที่เข้ามาแล้วตอนนี้ใครเข้ามาใหม่บ้างครับ ใครเข้ามาใหม่บ้าง คอมเมนต์มาใหม่หน่อยครับ วันนี้นะครับทุกคนกติกาของพี่ไม่มียากนะครับ ไม่มียากแล้วก็ไม่มีง่ายแล้วก็มีได้ของฟรีๆนะครับ วันนี้ใครอยากได้โค้ดอะไรบ้าง ใครอยากได้โค้ดอะไรคอมเมนต์บอกเลย วันนี้พี่มีแจกให้นอนแก่ทุกคนขออย่าเพิ่งออกจากสตรีมพี่ไปแค่นี้เอง ขอแค่อย่างเดียวครับ แล้วก็กดแชร์มาให้เพื่อนๆมาดูสัก สี่สิบ คน วันนี้จะแจกบัตรไกลหน้าหนึ่งบัตรขึ้นจอเลยนะครับ แล้วก็มีแจกวันนี้รางวัลใหญ่คือแจกโค้ดนะครับ เป็นโค้ดอะไรต่างๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เอ้าไปดีครับหนี เอาตรงนะพี่เล่นไม่เป็นเลย ใครเข้ามาใหม่บ้างครับทุกคน คนดูเท่าไหร่ละ <laughs> สวัสดียี่สิบแปดคนนะครับ เฮ้มี ให้ทายว่าพี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรอยู่ตอนนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวแจกแน่นอนทุกคนแขขอเอ้ยแขวะ ขอแค่ทุกคนอยู่ผมอยู่กับผมอย่างเงี้ยเออแล้วก็ช่วยกันกดแชร์ทำกิจกรรมผมร่วมกับผมนะ เดี๋ยวผมมีแจกให้แน่นอนครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวครับ ทุกคนแค่ทุกคนทำตามกติกาพี่ช่วยกันกดแชร์และเพื่อนๆมาดูคนนี้นะครับ อ่ะใครที่เคยได้เพชรจากพี่นะครับ ก็มันจะมีคนหนึ่งที่ได้เพชรจากพี่ไปแล้วนะครับ มารีวิวให้พี่ด้วยนะ ว่าพี่แจกจริงนะครับ ไม่ได้โกหกนะครับ ว่าพี่ไม่แจก เฮ้ย ครับผมขอบคุณมากครับ เฮ้ยทุกคนอัปเกรด สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคน เฮ้ยผมเจอศัตรูเว้ย เฮ้ยวงมันบีบมาแล้วเพื่อนลองลองหนีนะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ <laughs> สวัสดีครับว่าไงครับส่วนศิรน้องสุรเดช ว่าไงมีอะไรกับพี่ไหม ใครอยากได้โค้ดอะไรทุกคนผมแบบก็อยากได้โค้ดอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับคอมเมนต์ ยู ดี มาเดี๋ยวพี่จะแจกให้ละเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสักคนดูมาเยอะก่อนเดี๋ยวพี่แจกให้พี่จะให้ผู้โชคที่เขาทำตามกติกาเท่านั้น นะฮะ สวัสดียี่สิบแปดคน เล่นกับพี่ได้ครับเดี๋ยวมาเล่นกันนะฮะ ขอแค่คนดูมาก็พอนะครับขอแค่คนดูมาสักหนึ่งร้อยคนเนี่ยพี่จะชื่นใจมากเลยวันนี้นะครับช่วยกันกดแชร์พี่นะฮะ ขอร้องนะครับผม <laughs> ปกติพี่ stream เนี่ยคนดูแม่งโคตรเยอะเลยตอนนั้นนะผม stream เนี่ยช่องเก่านะเป็นช่องเก่าอันนี้ช่องใหม่นะครับช่องใหม่ก็ทับปุ๊บมันก็เจริญเลยแต่ช่องเก่าเนี่ยแม่งคนดูเป็นแปดร้อยเจ็ดร้อยคนอะวันนั้นอะผมโคตรอึ้งเลยนะ <laughs> เราต้องหนีให้สุดโอ้เจอศัตรูเจอศัตรูเจอศัตรู ผมเล่นไม่เป็นอ่ะผมเจอแต่บอทเนี่ยทุกคน กูเจ็บอะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเจ็บ <laughs> กูเจ็บ สวัสดีครับสวัสดียี่สิบแปดคนนะฮะ เฮ้ยทุกคนผมเจ็บเนี่ย ผมจะตายไหม อ๋อ Oh my god ตายเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ใครอยากได้ของอะไรบอกพี่มาเลย เดี๋ยวพี่มีแจกให้วันนี้ครับ ขอแค่ทุกคนทำตามกติกาเองไม่ได้ยากเลยนะฮะ คนกดแชร์ ใครกดแชร์ แล้วเพื่อนๆเข้ามา ผมแจกเลยหนึ่งบัตร มา ใครอยากได้อะไร คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาเลย โอ้ คนดูแบบไม่เคลื่อนที่เลยอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ คนดูไม่เคลื่อนที่เลยอ่ะ <laughs> แย่ เนี่ย คอมเมนต์มาโคตรเยอะ แต่ทุกคนทำตามกติกากันยังเนี่ยทุกคนผมไม่เข้าใจทุกคนเนี่ย ผมไม่เข้าใจ you know ว่าผมไม่เข้าใจ เนี่ยทุกคนก็ออกกันไปเห็นไหมเหลือยี่สิบสี่คนเนี่ย เอ้ยผมไม่เข้าใจทุกคนที่คนทำอ่ะ สวัสดีครับ เสียงแจ้งเตือนในเกมมันดังชิบหายเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มีสร้างห้องแจกนะครับ เดี๋ยวใครอยากได้บัตรการีน่า คอมเมนต์บัตรการีน่ามาเลย เอ้ย คอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาเลยนะครับ ขอมาเป็นชื่อ เออ ไม่อยากได้กันทุกคนน่ะ ผมรู้อยากได้กัน แต่ทุกคนไม่ทำตามกติกาอะไรสักอย่างเลย ผมไม่เข้าใจนะครับ ผมอยากให้เข้าใจมากว่าทำไมทุกคนไม่ทำตามกติกา ผมไม่เข้าใจนะทุกคน ทุกคนผมรู้ทุกคนน่ะบอกว่าแชร์แล้ว แล้วก็ตามด้วย ยู ไอ ดี แต่ทุกคนน่ะ คนดูมันเคลื่อนไหมทุกคนก็ดูสิ เห็นไหมคนดูไม่เคลื่อนเลยทุกคน เอางี้ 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 ทุกคนไม่ทำตามกติกากันเลยอ่ะ ผมไม่เข้าใจ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ใครกดแชร์แล้วแล้วเพื่อนเข้ามาแล้ว มา เดี๋ยวมาเล่นกัน มา มาครับ มาครับทุกคนมา มาทุกคน ทำอย่างนี้หาอะไรอ่ะ กูสตรีมอยู่แม่งคนดูก็ออกปะ อย่าให้อย่าให้ผมขึ้นเถอะ บอกว่าแบบอันนี้อันนี้โน่นนะดู ดูเถอะทำอย่างนี้อะไรอะครับ นะน้องน้อง เอส พี อะไรขี้เหเนี่ย ว่าไงครับน้องเมียมีอะไรข้องกับพี่ปะ ทำไงอ่ะพี่ทำไงอ่ะ พี่ขอคนดูแต่น้องขอของ ผิดตรงไหนอะครับ ถามจริง ไม่ผิดหรอกครับ <laughs> อยากแจกครับพี่มีอ่ะพี่มีบัตรการีน่าที่พี่ซื้อไว้อยู่นะเอาตรงๆ ผมอะไม่เข้าใจกับคนดูที่เขาทำกันเข้าใจปะ ผมไม่เข้าใจที่เขาทำกัน คือผมต้องการคนดูแต่ทุกคนไม่ทำตามกติกาอะไรเลยคนดูก็ไม่เคลื่อนที่อะไรสักอย่างเลยอะ แต่ช่องอื่นที่เขาขอคนดูได้ทำไมช่องพี่อะพี่ก็บอกว่าให้น้องคอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาแล้วน้องช่วยกันกดแชร์ลงห้ากลุ่มแค่นี้มันไปยากอะไรอะครับผมไม่เข้าใจอะ แล้วก็เรียกเพื่อนๆมาดูแชร์เพื่อนๆมาดูเออเพื่อนเพื่อนมึงมาดูนี่หน่อย พี่เออเพื่อนมึงเข้ามาดูหน่อยมาร่วมกิจกรรมกับพี่เขาหน่อยแค่บอกแค่นี้มันไปยากอะไรอ่ะแค่น้องแค่ทำมันเสียเวลามากเลยเหรอถ้าเราเสียเวลามากน้องก็ไม่ต้องดูพี่ก็แบบ stream ของพี่พี่ก็อยากแจกของคือพี่บอกแล้วว่าพี่อยากแจกเพชรพี่เคยลงทุกคลิปตอนที่พี่ยัง stream ไม่ได้พี่ก็ลงบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะมาแจกของนะอย่างงี้เออเออเออ แต่น้องไม่ทำตามกติกากันเลยนะดูดิคนดูแม่งไม่เคลื่อนเลย ยี่สิบแปดสูงสุดยี่สิบแปดคนดูติดตามตั้งหลายพันคนครับคนดูแม่งแค่นี้มันทุเรศนะ ผมอยากแจกมากเลยเนี่ย คือทุกคนไม่ทำตามกติกากัน ทุกคนก็มาด่าผมว่าพี่ไม่แจก พี่ทำอย่างนี้ไง อ้าว แล้วผมถามกลับดิว่าคุณทำไมคุณต้องทำอย่างนี้อ่ะ เออ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่ได้ขึ้นนะ แค่บอกตามความจริงอะครับ ไม่ได้ขึ้นหรอก อยากได้การช่วยกันกดแชร์ให้ แค่นี้เอง มันไม่ยากอะไร ให้กันกดแชร์เอง แล้วแต่เถอะครับ ผมไม่อยาก ผมไม่อยากยุ่งอะไรนะ <laughs> ผมอยากแจกของผมนะ แต่ทุกคนไม่ทำตามกติกากันเลยเนี่ย มา ใครอยากเล่นกับผมก็มา เนี่ย ทุกคนก็ออกกันไปเหลือสิบหกคน มา ทุกคน ใครอยากเล่นกับผมมา ใครอยากเล่นกับผมมาเลย ใครอยากได้บัตรไก่หน้ามา อืม คนดูคนน้อยเลย เนี่ย คนดู ผมบอกผมจะแจกหนึ่งหมื่นเพชรอะวันเนี้ย รางวัลใหญ่อะ อ่ะ ผมจะรอคนดู ผมจะรอคนดูเข้ามา คนดูเหลือ คนดูสิบเจ็ดคนเองอะ ผมไม่ <laughs> ผม คนดูส่วนมากเขาเข้าไปดูสตรีมกันใช่ไหม ใช่ เนี่ย เนี่ย มัน มันอยากได้ตลอด มึงอะอยากได้ตลอด แต่มึงทำตามกติกากูยังเล่า ฮึ ถามจริงสิ ถามจริง ทุกคนให้ทุกคนกดแชร์ลงกลุ่ม มันไม่ยากหรอก แชร์ลงกลุ่มเฟซอะ อืม แชร์ลงกลุ่มเฟซ หืม เฟซผมเข้าไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ขอแค่ทุกคนแชร์ลงกลุ่มเฟซเองไม่ได้ยากเลย ขอคนดูมาเยอะก็พอครับ เดี๋ยววันนี้มีแจกบัตรไก่หน้าเลยเนี่ย อ่ะ ผมซื้อบัตรไก่หน้าไว้แล้วอ่ะ อันที่จริงอ่ะ ผมซื้อบัตรไก่หน้าไว้หมดแล้ว เตรียมไว้หมดแล้ว ว่าจะแจกคนดูวันนี้ แต่ทุกคนไม่ทำตามกติกากันเลย เนี่ย เนี่ย ผมโคตรเกลียดเลย แชร์แล้วครับ แล้วมึงคนดูมันเพิ่มไหม ฮะ ถามจริง แชร์ลงกลุ่มเฟซครับ เข้าใจคำว่ากลุ่มเฟซไหม กลุ่มแชร์ให้เพื่อนเข้ามาดู ฟังกติกาด้วยเนี่ย ฟังจากปากพี่หน่อย คนดู ผมอยาก เออ โดเนทเป็นกำลังใจให้พี่ได้ครับ โดเนทเป็นกำลังใจให้พี่ได้ โดเนทได้นะครับ โดเนทได้ โดเนทเท่าไหร่ก็ได้ครับ หนึ่งบาทสองบาทก็ได้ <laughs> ฟังเพลงอะไรดีครับ เพลง งั้นผมขอจบ stream เพียงเท่านี้นะครับ ผมไม่อยาก stream นะ ผมเบื่อมากแล้วทุกคน ขอขอโทษด้วยที่แบบต้องจบ stream แบบเออเอออย่างงี้ คือพี่ไม่อยากเล่นแล้วอะ คนดูแม่งน้อยอะ ยังไงเดี๋ยวผมมา stream ใหม่แล้วกัน โชคดี